อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test เสียงปีไร้สายนะครับ ลูกค้าบอกมาว่า พี่ถ้าผมมีปีสามารถเอาไปทำไร้สายได้ไหมครับ บอกทำได้เลยเขาเลยส่งตัวนี้มาให้เลยนะครับ ดี ที เอส นะครับ ผมบอกได้เลย เพราะตัวนี้เสียงดีอยู่ครับผม ถ้าพี่มีปีอยู่แล้วนะครับ พี่อยากประหยัดเงิน พี่เอารูปปีส่งมาให้ผมดูนะครับ แล้วเดี๋ยวผมทำให้เลยไร้สายเลย เนี่ย อันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันลองเสียงให้ให้ก่อนส่งเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ ดี ที เอส เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับผม ก็ให้กล่องแบตเตอรี่ไปด้วยนะครับผม แบตเตอรี่นี่เล่นได้ ยี่สิบ ชั่วโมงเลยครับ รุ่นใหม่เล่นได้ ยี่สิบ ชั่วโมงเลย ก็ทำให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ปีของลูกค้านะครับ ส่งมานะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้ปีผมก็ได้นะครับ ถ้าลูกค้ามีปีอยู่แล้ว อยากจะมาทำไร้สาย ส่งรูปแล้วก็ส่งมาให้ผมดูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมบอกราคาให้ ผมจะมีแบตเตอรี่แถมให้เลย ก็คือเริ่มต้นสวิตช์จะมีสองตัวนะครับ อ่า เราเปิด เราจะเปิดปิดนะ เรากดขึ้นนะ ถ้าปิดกดขึ้น กดขึ้น ถ้าเปิดเครื่องคือกดลง อ่า อันนี้เราเปิดเครื่องนะ กดลงปึ้ง ถ้ากดเครื่องเสร็จแล้วเรามาดูนะครับ ไฟปีจะติดนะครับ ขั้นตอนแรกคือไฟปีติด นี่นะครับ มาเชื่อม มันจะเชื่อมต่อได้เลย บี ที Music ตัวนี้ครับ เชื่อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ทีนี้เราก็ออกนะครับ แล้วเชื่อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเราออก พอออกเสร็จเราเปิดเพลงรอก่อนเลย เปิดวอลลุ่มนี้ให้สุดนะครับ อ่ะ ขั้นตอนต่อไปทำยังไง เรามีตู้ลำโพงบลูทูธหรือเป็นเครื่องเสียงรถยนต์ก็ได้นะครับ เราก็เปิดสวิตช์ เปิดขึ้นมาปุ๊บให้มันร้องตัวบลูทูธนะครับ เสร็จปุ๊บ เราเดินมาขั้นตอนสุดท้ายเลย เห็นสวิตช์ตรงเสาไหมครับ นี่เลย กดสับลงไปนะครับ แต่ถ้าเลิกเล่นเราต้องสับขึ้นนะ เพื่อให้เลิกจับคู่ แต่ถ้ากดลงปุ๊บ มันจะจับคู่กับตัวนี้เลย ตู้บลูทูธจะวิ่งเข้าไปจับเลย หรือรถเครื่องเสียงรถยนต์ก็ได้เหมือนกันใช้ได้หมดครับ ตัวเดียว อันนี้ก็เป็นของที่ลูกค้าเอามาให้ผมทำนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองให้เขาเลย นี่ทำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวลองให้เลย ก่อนส่ง โทรศัพท์เราก็วางไว้ข้างตัวปีนะครับ ข้างประมาณตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คือปีอยู่อยู่ตรงไหน เอาโทรศัพท์วางไว้ข้างๆตรงนี้ เพื่อมันจะต้องคุมเพลง เปิดเพลงแล้วก็มาคุมที่ปีเรานะครับ เพราะตู้บลูทูธทั่วไปคุมได้แค่สาม volume หรือห้า volume แค่นั้นนะครับ บอกไว้เลยว่ามันเล่นเบสได้ กลางได้แยกกันนะครับ แยกกันเลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามา test ก่อนส่งให้ลูกค้าเลยเสียงออกชัดทุกตัวครับผม นี่ถือว่าเสียงซาวออกชัดเจน ปกติลำโพงมันไม่ได้ออกดังขนาดนี้นะ แต่พอไม่ได้ปีไปเล่นไร้สายปุ๊บ มันปรับได้เจ็ดเสียงอะยังไงมันเสียงมันดีกว่าอยู่แล้ว ดีกว่าไปปรับที่ตู้อยู่แล้ว แต่ตู้เราก็ปรับไอ้นี่สุดไว้เลย เกือบสุดอะปรับไปเลยแล้วเรามาปรับที่ปีเอา นะครับ โอเค ใครมีปีนะครับ สนใจที่จะทำ ส่งรูปมาให้ดูครับ เดี๋ยวตีราคาให้เลยครับ พร้อมแบตเตอรี่ครับผม ไปถึงเล่นได้แบบนี้เลยครับ โอเคครับ สวัสดีนะครับ